สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปที่วัดอินทรวิหารพระอารามหลวงนะคะ ซึ่งอยู่ในกรุงเทพนี้เองค่ะ เป็นหนึ่งวัดนะคะที่เป็นวัดที่สำคัญนะคะ เพราะว่ามีความเกี่ยวข้องกับสมเด็จพุทธาจารย์โตเนาะ เพราะว่าเป็นเกจิสำคัญแห่งกรุงรัตนโกสินทร์นะคะ แล้วก็เพื่อนๆก็จะรู้จักดีในคาถาของชินบัญชรนะคะ สำหรับวัดที่วัดนี้นะคะ มองไกลๆนะคะ จะเห็นสมเด็จโตเนี่ยองค์สูงมากเลย สูงประมาณ สามสิบสอง เมตรนะคะ แล้วก็เป็นพระพุทธรูปปางอุ้มบาทค่ะ อันนี้เป็นใน ในอุโบสถก่อนนะคะ ในอุโบสถก็มีพระประธานสวยงามเช่นกันค่ะ เดี๋ยวเราออกไปชมสมเด็จโตด้านนอกด้วยกันอีกทีหนึ่งนะคะ มีความสวยงามมากเลยนะคะ ทีนี้เรามาเล่าต่อถึงสมเด็จโตนะคะ หรือพระพุทธรูป ยืนปางอุ้มบาทใหญ่นะคะ ซึ่งสร้างขึ้นในสมัยสมเด็จพระพุทธจารย์โตนะคะ เมื่อปี สองพันสี่ร้อยสิบ แต่ว่า ไม่เสร็จนะคะ ก็คือทำได้ถึงแค่ประมาณสะดือนะคะ หรือพระนาภีเนาะ แล้วก็หยุดชะงักลง แล้วก็มีการก่อสร้างต่อจนสำเร็จในในปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ในช่วงรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ เรื่องเล่าของวัดนี้นะคะ ก็คือ เอ่อสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะคะ รอบๆเนี่ยมีระเบิดตกลงมาเต็มไปหมดเลย แต่ว่าระเบิดไม่ทำงานค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นรูปขึ้นบันไดนะคะ เราสามารถขึ้นบันไดด้านข้างนะคะ ขึ้นไปถึงหัวใจของหลวงพ่อโตได้ค่ะ แล้วก็ไปปิดทองตรงนั้นค่ะ อันนี้คือรูปด้านบนนะคะ ทางขึ้นก็ไม่สูงนะคะ แล้วก็ไม่ชันด้วย ถ้าไงฝากกดไลค์กดติดตามช่องชีวิตนี้ต้องมีพันวัดด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ